หงลุ้นขึ้นฟอร์มเปิดสถิติเฮตูเฮต์ลิเวอร์พูลบูกับเอเวอเรตันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในค่ำคืนวันจันทร์ที่13กุมภาพันธ์2566เวลาตีสามตรงนะครับหงแดงลิเวอร์พูลเปิดลังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของท็อฟฟี่สีเงินเอเวอเรตันและสำหรับคลิปนี้สนับสนุนโดยแอดแปดปดฮอตแปามตัวชัวร์กว่าที่นี่ที่เดียวปลอดภัยมั่นใจได้เงินชวนหนึรอย์เซ็อย่าลืมนะครับตามรับแอดที่ท่านเห็นี้แอดแปดฮอตเลยครับ เช็คสถิติเฮดทูเฮดระหว่าง2ทีมคู่ปรับร่วมเมืองของแดงลิเวอร์พูลกับท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอเรตันก่อนที่ทั้งคู่จะลงสนามบุกกันในเกมเมอร์ซิไซดดาบีแมตในค่ำคืนวันจันทร์ที่13กุมภาพันธ์เวลาตี3ตรงนะครับคู่นี้เจอกันมาในพิพิธภัทั้งหมด61นัดซึ่งเป็นทางด้านลิเวอร์พูลที่มีสถิติที่เหนือกว่าโดยเป็นฝ่ายเอาชนะ26นัดเสมอ25นัดและเอเวอเรตันเฮได้เพียงแค่10นัดเท่านั้นนะครับอย่างไรก็ตามการเจอกันครั้งนี้ทีมหงแดงออออยยยยยู่่่่่ในนนนนนชชววงงงฟรรรรมกกกกกกทะะเเเเลลลาาาาาาหััััแคพพีีดดดดจ7สสุุุ เพิ่งบุกไปโดนวูฟแฮมตันถล่มมาแบบหมดสภาพ3ประตูรอศูนย์ส่วนทังน้านเอเวอเรตัน ton, แม้พวกเขาจะยังคงอยู่ในโซนอันตรายแต่เชื่อว่าบรรยากาศในทีมน่าจะคึกคักไม่น้อยนะครับหลังจากได้กุนซื้อใหม่อย่างชอนไดซึ่งประเดิมการคุมทีมนัดแรกด้วยผลงานสุดสปาเลยนะครับพาแข่งท็อฟฟี่ปราบจากฝูงอาเซนอลนหนึ่งประตูอศูนย์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วส่วนสถิติห้านัดหลังสุดของพวกเขาที่พบการบนเวทีพรีเมียร์ลีกนะครับนัดที่1วันที่17เตุลาคมปีเองตันสี่กับลิเวอปรตต์ พาพาลปี2021ลิเวอร์พูลพ่ายให้กับเอเวอเรตต์0ประตูต่อ2นัดที่3วันที่1ธันวาคมปี2021เอเวอเรตต์พ่ายให้กับลิเวอร์พูล1ประตูต่อ4นัดที่4วันที่24เมษายนปี2022ลิเวอร์พูลเอาชนะเอเวอเรตต์2ประตูต่อ0และนัดสุดท้ายนะครับนัดที่5วันที่3กันยายนปี2022เอเวอเรตันเสมอขาดลิเวอร์พูล 0, 0ประตูต่อ0นะครับบทวิเคราะห์คู่นี้สำหรับศึกแห่งศักดิ์ศรีเมอร์ซี่ไซด์าดาร์บี้นหห็นนี้ฝั่งของหงงงส์แดลิเเวอรรพููจ้าาาาถถ่่ถ่่นนนนกกกัตยใณที ห่วงแบบสุดๆหลังจากฟอร์มหลุดอย่างหนักในปีนี้นะครับขนาที่ทางทีมเยือนท็อฟฟี่สีน้าเงินแม้ก่อนหน้าน,นี้จะมีผลงานที่ย่าแย่เหลือเกินแต่หลังจากได้เปลี่ยนตัวคุณซื้อใหม่แล้วนะครับก็สามารถพลิกล็อกล้มยักษ์อย่างอาร์เซนอลมาได้นะครับก็ทําให้บรรยากาศในทีมดูดีขึ้นและช่วยสร้างความมั่นใจให้กับนักเตะไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับโดยสึกครั้งนี้ถือว่าเป็นความสําคัญอย่างยิ่งของพวกเขาทั้งคู่นะครับทั้งในแง่ของคะแนนเรื่องของศักดิ์ศรีและที่สําคัญคือการสร้างโมเมนตัมให้กับทีมทําให้เชื่อว่่่าททัั้้งง2ีีมมมมมจจะเเปิดกกสูกนนแแบบไใคครรยอึ มีความเป็นไปได้ที่ผลสกอร์จะออกได้ทั้ง3หน้านะครับอย่างไรก็ดียังมองว่าลิเวอร์พูลเกมนี้จะต้องพยายามรวบรวม,รวม,รวมแรงฮึดแบบเต็มกําลังเพื่อกอบกู้สถานการณ์กลับมาให้ได้นะครับมีโอกาสมากกว่าที่จะเป็นฝ่ายเฉือนชนะไปได้ในเกมที่ต้องสู้กันอย่างสนุกดูเดือดจ,จนวินาทีสุดท้ายพร้อมดีกีความเลาใจแบบเต็มที่กันและผลสกอร์ที่แอตฟันทงในค่ำคืนนี้นะครับลิเวอร์พูลเปิดลังแอนฟิลด์เอาชนะเอเวอเรตด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ฟันทงครับผมและเพื่อนๆแหละครับมีความคิดเห็นกับสองท ยังไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับแอดด้วยนะครับและก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปให,ใหม่และข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราทีมงานฮอตสปอ t ด้วยนะครับและส่วนท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม VIP ต้องการแลกเปลี่ยนทัศนะบอลน,นะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ